คนไข้หลายคนถามเข้ามาว่าคลินิกมีโปรจัดฟันใส Invisalign ไหม เรามาตอบคำถามนี้กันค่ะ คลินิกมีโปรโมชั่นจัดฟันใส Invisalign ค่ะ โปรนี้มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น จองโปรเริ่มเพียง เก้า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  พร้อมสิทธิพิเศษ เก้า รายการค่ะ คนไข้ที่มาจองโปรจัดฟันใส Invisalign จะได้รับสิทธิพิเศษ ตรวจฟันและวางแผนการรักษา สแกนฟัน เอ็กซเรย์ พร้อมของที่ระลึกจาก Invisalign และทางคลินิกค่ะ
รวมไปถึงติด Attachment และชีวีซิลิโคนที่ช่วยทำให้ Invisalign พอดีกับฟันมากขึ้นค่ะ
และคนไข้จะได้รีเทนเนอร์แบบใส พร้อมติดตามผลการรักษาทุกๆ หก เดือนหลังจัดฟันเสร็จค่ะ หากสนใจสามารถจองคิวได้ที่ Inbox Page WithSmile Dental Clinic หรือ ไลน์ แอด แอท WithSmile หากไม่สะดวก Inbox หรือ ไลน์ แอดมา โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ